สวัสดีในหัวจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ก่อน ในหัวมาทีไร มาเห็นตอน ตอนที่เราแบบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ฟิลเตอร์ ตลอดเลย สวัสดีในหัวนะ วันนี้มาดึกมากเลย ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วแต่ว่า ทำกับข้าวให้น้อง เพราะว่า ทำกับข้าวกินเอง ทักทาย ทักทายตอนสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยจ้ะเด้อ กำลังจะอุ่นไอ้นั่นน่ะทุกคน กำลังจะอุ่นน้ำยาขนมจีน กำลังจะอุ่นน้ำยาป่าขนมจีนอ่ะในหัวไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันยังกินได้ไหมอ่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ อืม พี่แบงค์ พี่แบงค์ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายครับผมแม่ครัว โอ้ย เรียกซะ <laughs> เดี๋ยวนี้อวยยศแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้อวยยศให้กันแล้วเป็นแม่ครัวแล้วใช่ไหม ป๊าดเนาะ <laughs> แม่ครัวก็แม่ครัว ค่อยอัน กำลังจะทำต้มสปาเกตตี้ให้ลูกสาว ไม่ใช่หรอก ต้มเส้นมักกะโรนีอะทุกคนเนี่ย จะต้มเส้นมักกะโรนีให้นาง แล้วก็ ใส่ ใส่อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่เนย เออ ใส่เนยทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ส่วนเราก็จะอุ่น อุ่นอันก็น้ำยา น้ำยาป่าเมื่อวานน่ะ ไม่รู้ว่ามันยังกินได้อยู่ไหมนะ ไม่กล้าชิม เดี๋ยวอุ่น อุ่นนางก่อนแล้วค่อยชิม ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้ว แต่ว่า โอ๊ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยนั่นแหละ มากินนี่ <coughs> อืม อืม อาการไอยังไม่หายดีนะ พอกินอะไรหวานๆเข้าไปแล้วมันชอบไอต่อ ดายุดายุ ยังไม่บูดกินได้อยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะลวกเส้น ลวกเส้นอ่าอันนั้นก่อน อันนี้เรียกว่าขนมอะไรนะทุกคนเนี่ย ที่มันอยู่ไทยแล้วมันมันอยู่ในเซเว่นอะ <coughs> เปิดออกมามันมีไส้อย่างเงี้ยเป็นไส้อย่างเงี้ย แต่ที่ไทยมันจะเป็นออกไส้ ไส้ขาวหรือไส้เหลืองจำไม่ได้นะ ที่อยู่ในเซเว่นน่ะ อันละยี่สิบห้าบาท กล่องหนึ่งยี่สิบห้าบาท มาอยู่นี่ก็มีนะทุกคน เล็บกินร้อนๆอร่อย หรือว่าจะกินเย็นๆก็ได้นะ เย็นๆเป็นอีกรสชาติหนึ่ง พี่ลีโอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยด้วยทุกคนจ๋า พี่ลีโอนะ พี่ลีโอ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะจ๊ะ พี่ท็อปตัวแทนนาเดียสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะพี่สา กำลังจะอัน ต้ม อุ่นอุ่นอุ่น อุ่นน้ำยาป่าเมื่อวานนี่ กินน้ำยาป่าทุกคน พี่โอมาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเดินมากินน้ำยาป่าเมื่อวาน มันเหลืออยู่ แล้วก็ ขนมอันนี้จำชื่อไม่ได้ มีในเซเว่นไทย แล้วก็กำลังต้ม เส้นมักกะโรนีให้ลูกสาว เอลิท no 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 how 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 ป๊าป๊าล้างรถนั่นน่ะ ไปทำไมก่อน